Sabaidee Travel มาแล้วครับกับทริปนี้นะครับ สี่ วัน สาม คืนวังเวียงหลวงพระบางนะครับโอเคทริปนี้เราก็เริ่มต้นนะครับรับลูกค้ากันที่จุดนัดพบที่จังหวัดหนองคายนะครับทริปนี้เราใช้รถบัสนะครับ เอาลูกค้าเดินทางจำนวนนะครับสามสิบ กว่าท่านเลยทีเดียวนะครับในทริปนี้นะครับโอเคเราก็จะพาทุกท่านนะครับทำเอกสารในเรื่องของการข้ามนะครับจากด่านไทยนะครับสู่สปป.ลาวนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่สปป.ลาวแล้วนะครับก็มีการแนะนำนะครับเรื่องราวต่างๆนะครับโดยไกด์สุดหล่อของเรานะครับ หลังจากที่ทำเอกสารข้ามแล้วนี่เราก็จะมีไกด์ท้องถิ่นมาคอยต้อนรับนะครับไปที่ไหนกันนะครับกับจุดเช็คอินแรกนะครับสำหรับทริปนี้นะครับแน่นอนครับ ที่นี่ครับจุดเช็คอินแรกของเราที่นี่นะครับก็ประตูชัยนะครับในยามเย็นแบบนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ
Sabaidee Travel ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกๆคนนะคะ อยากไปเที่ยวที่ไหน
เห็นไหมฮะก็บรรยากาศสวยๆนะครับใครที่เคยมาตอนเช้าตอนเที่ยงนะลองมาตอนเย็นดูนะครับก็จะมีสีสันสดใสนะครับนี่เปิดไฟมีน้ำพุดนตรีด้วยนะฮะเราก็มาถ่ายรูปร่วมกันนะครับกับตรงนี้นะครับแล้วก็ปล่อยให้กับลูกค้านะครับได้ถ่ายรูปสวยๆและทำกิจกรรมที่ประตูชัยที่นี่นะฮะ
ขอให้บอกมา
อ่าก็ถ่ายรูปร่วมกันนะฮะกับคณะนะครับอันนี้ผู้บริหารเลยนะครับ ทางทีมงานเราสตาฟเราก็ช่วยถ่ายรูปนะครับสร้างคอนเทนต์เท่ๆนะครับนี่สวยไหมฮะกับยามค่ำคืนกับน้ำพุดนตรีด้วยนะครับ ใครเคยไปแต่ช่วงเช้านะครับลองมาช่วงเย็นดูนะครับมีน้ำพุดนตรีสวยๆนะครับ กับที่นี่ครับประตูชัยนะครับประเทศลาวนะครับสัญลักษณ์และแลนด์มาร์คที่สำคัญเลยนะฮะ ขอให้ทุกท่านได้นะครับใช้เวลากับที่นี่พอสมควรนะครับ ชมน้ำพุดนตรีนะครับบรรยากาศยามค่ำคืนของเมืองเวียงจันทน์นะครับ มากับ Sabaidee Travel บอกเลยว่าเราพาพาไปจุดสวยๆแน่นอนนะฮะนี่ น้ำพุดนตรีกับวิวประตูชัยสวยๆครับ ทีมงานก็ร่วมกันถ่ายภาพนะครับ ขอบคุณนะฮะสำหรับสาวสวยมาช่วยถือนะครับไม่ว่าที่นี่นะครับลูกค้าก็ยังมาเจอนะฮะ เพื่อนนะครับที่เดินทางมาจากญี่ปุ่นเลยทีเดียวเนี่ยนี่กับพี่สาวเราที่เป็นดาว TikTok นะครับ ทีมงานเราก็ไม่พลาดในการเก็บคอนเทนต์สวยๆนะครับเพื่อไปนำเผยแพร่ให้กับทุกท่านที่ทางเพจของพวกเรานะครับ Sabaidee Travel นะครับ
ป้ายมาหันมายิ้มหน่อยนึงสวยไป
หลังจากนั้นนะครับเราก็จะพาทุกท่านนะครับมารับประทานอาหารเย็นนะครับที่ร้านนะครับบริเวณ ในตัวเมืองเวียงจันทน์นะครับก็มีหลายแหล่งนะครับร้านนี้รอบนี้นะครับเราเลือกร้านหมาล่านะฮะหรือร้านมาลานะครับก็เป็นอาหาร หลากหลายสไตล์นะครับ เป็นทั้งไทยลาวนะครับ จีนนะครับ อิตาลีก็มีนะครับ นี่ลูกค้าก็ ลองเลยครับมาถึงที่นี่ก็เบียร์ลาวนะครับ ที่นี่ก็จะมีห้องรับรองนะครับไม่ว่าเป็นห้องกรุ๊ป วี ไอ พี นะครับแล้วก็อาหารหลากหลายนะครับ ให้ทุกท่านได้อิ่มหนำสำราญก่อนที่จะเดินทางเข้าสู่ที่พักนะครับสำหรับค่ำคืนแรกครับ กินข้าวไปนะครับ จิบเบียร์ อร่อยอร่อยนะครับ หลังจากนั้นก็จะพาทุกท่านสู่ที่พักนะครับกับ
ลูกค้าก็พาผมมาที่นี่นะครับเขามาตาม TikTok แล้วเนี่ย
ที่ริมโขงนะครับ เราจองที่พักสวยๆแต่นะครับหลังจากเข้าที่พักแล้วลูกค้านะครับ
โชคดีคาเฟ่
ต้องการเที่ยวนะครับกลางคืนนะครับ เราก็มีทีมงานคอยดูแล รอบนี้เราไปที่ร้านนี้ครับโชคดีคาเฟ่นะครับ ก็เป็น
เรามา
ร้านนะครับที่มีเบียร์ tap นะครับเป็นเบียร์สดนะครับ
เราต้องนั่งหน้าบาร์
ลูกค้าอยากชิมอยากทดลอง อยากลองชิมลองทานลองท่องเที่ยวกลางคืนนะครับ เราก็ มีทีมงานพาทุกท่านไปได้นะครับ นี่รอบนี้เราก็ได้ลองนะครับ เป็นเบียร์ ไอ พี เอ แล้วก็เบียร์หลากหลายนะครับ ไม่เมาไม่เลิกลานะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะฮะ
โคตรแรง
แรงจริงแรงจริงนี่มีขมปลายแล้วแบบแรง อันนี้มันจากเบลเยียมนะครับ ที่ร้านโชคดี
พี่ไก่พี่ยังชิมไหม
นี่ครับเราพักกันที่โรงแรมวันชนะริเวอร์ไซด์นะครับ อยู่ที่ริมแม่น้ำโขงครับมองเห็นฝั่งไทยนะครับ เช้าเราก็รับประทานอาหารเช้ากันที่นี่นะครับ เพื่อจะเตรียมตัวมุ่งหน้าสู่วังเวียงนะครับ แต่ก่อนไปนะครับ เราแวะกันที่นี่ก่อนนะครับ มา ไหว้พระขอพรครับกับวัดประจำนะครับ ตัวเมืองเวียงจันทน์นะครับ ก็ที่วัดศรีเมืองนะครับ ให้ทุกท่านได้ขอพรนะครับ แล้วก็บนบานศาลกล่าวนะครับ ที่ศาลหลักเมืองแล้วก็แม่ศรีเมืองนะครับ เอาฤกษ์เอาชัยก่อนการเดินทางนะครับ ก็ขอให้ท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ มีความสุขนะครับ สิริมงคลกับตัวเองนะครับ แล้ววันนี้วันที่เราไปนะครับเป็นวันพระใหญ่ด้วยนะครับ มี โรงทานนะครับ เราก็แวะมานะครับ ได้ทานอาหารนะครับ ได้อิ่มบุญ แล้วก็ร่วมทานร่วมบุญไปกับ ชาวพี่น้องสปปลาวนะครับ หลังจากนั้นก็พาทุกท่านเดินทางนะครับ ไป ไหว้สักการะนะครับ พระธาตุหลวงนะครับ นี่มาที่เวียงจันทน์พลาดไม่ได้กับที่นี่นะครับ ก็ให้ทุกท่านได้นะครับ ไหว้พระธาตุนะครับ แล้วก็ เดินเวียนรอบพระธาตุนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันนะครับ กับวิวสวยๆของพระธาตุหลวงนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะพาทุกท่านนะครับ เดินทางนะมุ่งหน้าสู่วังเวียงนะครับ โดยไกด์บรรยายนะครับ ตลอดทางนะครับ โดยทางด่วนลาวจีนนะครับนะฮะก่อน ที่จะขึ้นทางด่วนก็แวะปั๊มนะครับ เพื่อให้ท่านนะครับ ได้ผ่อนคลายแล้วเดี๋ยวเราไปที่วังเวียงมีความสนุกอะไรแบบไหนติดตามชมกันด้วยนะครับ กับคลิปต่อๆไปนะครับ Sabaidee Travel ครับ